ไหนเนี่ย
เฮ้ยเอาท่านนั้นมาจากไหน
อีซี
ก็ไปเติมเพชรไงครบสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชร
สองร้อยเก้าเก้า อืม
อ่า
อีซี
ขวัญเติมให้น้องเขาหน่อยดีกว่า
เออ พี่ก่อนเออ
เติมให้เติมให้
ขวัญไปไหนวะท่าโคตรเท่อะ รอดูท่าไอ้นั้นไอ้อะไรวะที่ว่า
ไอซีซีขิงขิงไอแพนหน่อยดิ ขิงไอแพนหน่อย
อย่างเยอะเลยยัง
เออไอแพนยังไม่พูดอะไรเลยแพน
พี่แพง
อย่าโอเคโอเค อ่า ขอคำคมหน่อยคำคมหน่อย
ได้ต้องว่าว่ามาที่ไหนนัดที่เลย นัดสถานที่มาเลย
<laughs> วันนี้เอาไอแพนกี่หัวดี
ฮะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมมา
โอ้จะตกเหลือได้สองแล้วกัน เหลือได้หนึ่ง
เยสโด เฉียดหัว โอเคเดี๋ยวพี่สร้างเลยนะสร้างเลยนะ เออ นี่ไงไอ้แพนอัดให้เต็มที่ครับจังหวะนี้ เมื่อกี้ขิงไปหน่อย
First blood.
เป็นกล่อง เป็นกล่องแค่นั้นอย่าพูดเยอะอืม
คนนี้ใครเนี่ย
ดีผมผมสอนน้องผมมาดี มาจังหวะนี้ก็มาดูทางด้านของน้องแพนแล้วกันพี่จะตบไอซีปากดีเหมือนกันนะจ๊ะ ปากดีมันเหลือเกินไอเด็กคนเนี้ย เอามาดีไอแพน
ว่าจะเติม
ล่วงไปดีไอไก่ก
First blood.
จะไปเอา เออูยู่
เย่ยังตึงอ่ะบูย่าหน่อยที
เอยังไม่ตื่นเลย เฮ้ยของพี่น่าจะผ่านถ้าทำคลิปแบบนั้นนะขนาดไอ้น้องนั้นมันอกหักร้องไห้หน้าล็อบบี้อะ คนกดใจเยอะอยู่ ขนาดแบบเออส่วนมากไม่ไม่ไม่กี่คนใช่ไหมมันปิดกั้น
แอบหลังไอวอลจังเลยนะแอบหลังไอวอลจังเลยนะเรานะฮะ
อันนั้นเยอะอยู่เองบอกว่าเยอะอยู่ของเองไม่ได้เท่าของพี่เลย
พี่ติ๊กครับแป๊บนึงพี่ติ๊กพี่ติ๊กอย่าเพิ่งพูดให้มันให้มันจบเกมก่อนพี่ แต่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเอาเสียงพี่ไปลงนะ <laughs> แอบเก่งจังแอบเก่งจังไอ้ตุ๋ยเอ้ยแอบเก่งเหลือเกินนะไอ้ตุ๋ยไก่ แอบเก่งเหลือเกินนะตุ๋ยไก่ อืมโคตรโหดอ่ะ เยสว่ะ
First blood.
เผาหัวเลยว่ะเฮ้ย ให้มาแล้วกันแน่แน่ เป้งกับส่งกับ ส่งกับอะไรนะ ส่งกับยมโลกเป้ง ส่งกับยมโลกหน่อยเป้ง อือหือ ถึงกระจุกเลยทีเดียว ไม่ไม่หวั่นครับอืมห้าวไง ห้าวไงห้าวไง โอ้โหหิวลูกปืนนะวิ่งมาใส่อย่างเดียวเลย ดูแล้วกัน อืม ตอนกับทางด้านของณัฐวุฒิบาคิงนะเออ ไม่รู้เป็นใคร ตุ้มฝั่งตรงข้ามเขาห้าวตีนครับหัวแตกไปเนี่ยล่วง อือหืออือหือ นะถึงกับจุกเลยนะ damage เท่าไรดูหมวกก็ไม่มีนะจ๊ะแอคหน่อยละกัน แหมดูดิ ล่วงครับเป็นกล่องแอคหน่อยแอคหน่อย
First blood.
เยโดไอตุ๋ยไก่แหม ล่วง
First blood.
แอคหน่อยแอคหน่อย โอ้โหไอ้นี่หน้าขาวโอ้โหยังรอไอ้อะ หนีอย่างเดียว หนีอย่างเดียว อืม อ่ะเชิงใครเชิงมันเอา อันนี้เชิงใครเชิงมันเอา นั่งรอดิเอา ไอ้เหี้ยนี่หนีอย่างเดียวเลย โอ้หนีเก่งแท้ไอ้เหี้ย กระดูกของคนละเบอร์ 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 กระดูกของคนละเบอร์โอ้โหอย่างเติงไอ้ตัวไก่คนเนี้ยเออ
First blood.
แหมอย่ามาหยองกับพี่น้องช่วงเนี้ย <laughs> อื้อหือ โอ้ไอ้นี่มันกินกันไม่ลงวะเฮ้ยเด็กคนนี้ ทั้งหล่อทั้งตึงหาได้ที่ไหนเลยพี่ติ๊กโอ้ จัดฟันทำดั้งเหลาคางโอ้โหหน้าตายังหล่อคมกริบ บ้านอย่างรวยอ่ะกินกล้วยทุกวันเลย ฮะ น้องผมนี่แหละ บ้านอย่างรวยอ่ะพ่อ ขุดบ่อน้ำมันอยู่อิตาลี แม่นับเงินอยู่ดูไบ มา เอาดีมา เชิงไม่หนาเชิงไม่หนาอย่าทำแล้วกันในฝั่งตรงข้ามนะ หนีอย่างเดียวเลยพ่อแม่มึงจ้างให้หนียังไงวะน่ะเฮ้ย ฮะ หนีอย่างเดียวเลยโอ้โหไอ้พวกลูกหนีไอ้พวกหกหกลุมหนึ่งใช่ป่ะ แล้วว่าหกลุมหนึ่งหนีอย่างเดียวเลย นี่แหละนี่แหละไอซีน่าจะตายน่าจะโดนแทงตายแล้วกูว่านี่จะโดนอย่างงี้ ดูหมวกคนนี้ไม่มีเลยโอ้ลนลนลนโดนแทงแล้วเนี่ย โอ้โห ไอ้ยาหกลุมหนึ่งวิ่งหนีได้แบบนี้ไอซีบอกโอ้โหขนาดหนึ่งหนึ่งยังวิ่งหนีเลย หกลุมหนึ่งก็วิ่งแล้วไอซีอ่ะ เอา หนีทั้งเกมนะทุกคน เย้ไอ้เหี้ย
First blood.
แอคหน่อยละกันนั่นแน่ <laughs> หนีอย่างเดียวเลยมึงอะโอ้
First blood.
เป็นกล่องเลยทีเดียวนะจ๊ะทุกคน แอคหน่อยละกัน
First blood.
เย้ชนะไปแล้วจ้าแอคหน่อยละกัน แน่แน่ไอ้เดือไก่ มา โอเคนะทุกคน เดี๋ยวมาสัมภาษณ์น้องกันแล้วกันนะว่าความรู้สึกเป็นยังไงที่โดนแบบ ยิงหัวอัดตัวก็ว่ากันไปนะเออไอ้ตุ๋ยคนเนี้ยมันตึง โอ้โหตึงจัด เปิดไมค์ด้วยเปิดไมค์ด้วย
ดูแก้มือใหม่ผมมาแก้มือใหม่
ยังไงอ่ะหนีเหมือนไอ้พวกหกลุมหนึ่งเลยอ่ะไอ้เหี้ย
แค่นี้ไว้เจอเจอกันใหม่
อะไรนะ มีอะไรมี มีอะไรจะพูดว่ามีอะไรจะพูดเปล่า แหน มีอะไรจะแก้ตัวเปล่า เยดโดลูกผู้ชายนี่หว่าเมื่อกี้อ่ะพี่คิดว่าดูไอ้ซีแม่งโอ้โหซีแม่งเหมือนหกเหมือนหกลุมหนึ่งเลยไอ้แพนหนึ่งคนอ่ะถือมีดถือมีดถือปืนวิ่งลุวิ่งลุมหกคนอย่างเงี้ยวิ่งหนีอย่างเดียวเลยไอ้แพไอ้ซี ไอ้เหี้ย ดูเชิงดูเชิงเจ็ดเกมมานะไอ้ตุ๋ยกาย โอเคโอเคเดี๋ยวจะตัดไฮไลท์ ไฮไลท์แบบปากแซ่บๆแล้วก็เวลาแบบตายแล้วเดี๋ยวอย่างเงี้ยให้ดูแล้วกันยินโดทำไฮไลท์อยู่ไงไอ้แพนไอ้แพนแม่งแอคทุกตาเลยแม่งโอ้โหโคตรสดอ่ะ อะไรนะ เดี๋ยวตัดลงไปในกลุ่มแล้วกันนะตุ๋ยไก่ น่ารักน่ารักน่ารักเดี๋ยวพาลงช่องเดี๋ยวพาลงช่องตุ๋ยไก่ ตต้องตัดแต้มแล้วตัดแต้มไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นพนันเอาไปสิบแต้มชิวๆแค่นั้นแหละ ไอ้ซีไม่กล้าเล่นพนันไงซีมันมันแบบกระโดดมาคนละเบอร์ไง อ๋อ แค่เนี้ย
โอเคนะครับ ก็จบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคน ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูไฮไลท์เด็ดๆนะครับ ก็เข้าไปดูได้ที่ TikTok หรือ YouTube ได้เลยนะครับ ผมจะมีลิงก์ไว้ด้านล่างของคลิปนะครับ ทุกคนก็เข้ากดไปดูกันได้เลยนะครับ ก็วาจาใดที่ไม่สุภาพประการใดก็ต้องขอโทษทีด้วยนะครับ ทุกคน โอเคแล้วกันนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบายไอ้เต้าจุ๊บ